ค่ะ สวัสดีค่ะ แนวฝันของแม่ยิงมาแบบร้อนๆเลยนะคะ มารับชมกันได้เลยค่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะถึงเวลาจะได้รับรางวัลใหญ่กันแล้ว
ฮัลโหลจ้า
สวัสดีจ้ะแม่ยิงสะดวกไหมคะเห็นแม่ยิงลงแล้วว่าฝันดีมาก
จ้าฝันเมื่อคืนเอง
ฝันเมื่อคืนเองเนาะเหลือเชื่อมากนะงวดนี้แม่ยิงอืมแม่ยิงฝันว่ายังไงรบกวนหน่อยตอนนี้สะดวกไหม
สะดวกจ้า
อ่ะโอเครบกวนแม่ยิงเล่าฝันให้หน่อยจ้าจะได้ทำให้ เอฟ ซี หน่อย <chuckles> ส่งเพราะว่าเหมือนสงกรานต์ไงสงกรานต์เผื่อฝันดีแล้วเขาจะได้มีโชคมีลาภกัน
<laughs> จ้าฝันว่าตัวเองไปเที่ยวไหนไม่รู้เหมือนจะคล้ายๆจะขึ้นไปเที่ยวบนห้างนะ
อืม
ทีนี้มันก็มีสายน้ำอยู่หน้าหน้าถนนนะมันมีสายน้ำผ่านมาไปไปมองมองเห็นพี่ชายขายลอตเตอรี่
ฮะพี่ชายเหรอคะ
ใช่พี่ชายลูกพี่น้องกันน่ะ
จ้ะ
เขาเขาขายลอตเตอรี่
จ้ะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าหนูช่วยสนับสนุนลอตเตอรี่พี่หน่อยพี่ไม่ได้ขับแท็กซี่แล้วคนว่า
อืมนั่น
ก็เลยว่าโอ้หนูไม่มีตัวซื้อเลยหนูจะช่วยซื้อตัวไหนดีเนาะว่างี้
อืม
ก็เลยแค่สองใบนะช่วยช่วยหน่อยคนว่างี้ก็เลยหันหลังแล้วก็เอามือไปด้านหลังแล้วไปไปไปคำคำลอตเตอรี่เนี้ยเสียงทายนะ
จ้ะ
ว่ามือมือขวาตัวไหนมาได้ก็จะคว้ามาเลยนะ
อืม
แต่ตาก็ไม่ได้ดูว่าเลขอะไรหรอกแต่หันหลังคว้าลอตเตอรี่เอา
อืม
ไปคว้าได้มาสองใบมันไม่ใช่หวยชุดมันละใบแต่มันเลขท้ายเดียวกันนะ
อืม
ก็เลยไป
เคยฝันเคยเคยฝันแบบนี้ไหมคะ
เคยฝันแบบนี้แต่แต่ไม่รู้เข้าหรือไม่เข้าตอนนั้นจำไม่ได้อยู่
อ๋อเมื่อนานมาแล้วเคยฝันครั้งหนึ่ง
นั้น ใช่แต่ก็ไปคว้าได้เลขมาก็เราว่าเออนึกในใจว่าได้เลขตัวนี้มาเราไม่ยังไม่ให้ใครดูแล้วมาแอบดูคนเดียวดีกว่ามาแผ่ดูในกระเป๋าเนาะ
จ้ะ
โอ้ได้เลขแปดหกศูนย์นึกในใจสะดุ้งตื่นตีสี่เลย
อืมแค่นี้สั้นๆอ๋อค่ะ
จ้ะ
ถือว่าเป็นฝันดีของแม่ยิงมากๆนะคะ ฝันว่าได้ไปคว้าจับลอตเตอรี่สองใบแบบไม่ดูนะคะ เหมือนในฝันอยากลองได้มาแปดหกศูนย์นะคะ
แม่แกละเมอบอกตอนคืนเนาะ
อือฮึจ้ะ
เลือกลอตเตอรี่มาแล้วสองใบ
อ๋อแล้วที่เดี๋ยวแล้วแล้วแม่ของแม่ยิงนี่เคยละเมอไหมคะ
แก ไม่เคยละเมอให้ได้ยินเลยเพิ่งจะแกละเมอ
ไม่เคยเลย
ใช่
อ้าวอันนี้หรือเปล่า
แก แกล้มแกล้มแล้วแกแกล้มแล้วแกเดินไม่ไหวตอนนี้
อ้าวเหรอคะอายุกี่ปีแล้วคะเนี่ย
แล้ว แล้วก็ แปดสิบเจ็ดแกล้มแล้วแกเดินไม่ได้แกเลยแกดูแลแกแล้วแกตอนคืนแกก็นอนละเมอนอนข้างแก แกนอนละเมอร้อยห้าบาทมันว่า
อืม
เหมือนแกใบหวยให้มั้ง <laughs>
ไปได้นะคะแม่ฮีงเป็นไปได้
นั่นแหละลองลองดู
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อนสั้นๆกระชับ หวังว่ามันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะ
นั่นแหละ
อืมหนึ่งศูนย์ห้ามันต้องตัดนะจะมาอย่างนั้นไม่ได้หรอกมันอาจจะเป็นศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าโอ้เป็นไปได้นะ
ก็ลองดูเนาะ
จ้ะแล้วยังไงก็เป็นแนวทางก็ขอบคุณแม่ฮีงมากๆรู้สึกดีนะที่แม่ฮีงให้แนวทางตลอด
จ้ะ
ขอบคุณมากๆนะคะแม่ฮีง
จ้า
จ้ะยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกับแม่ฮีงในงวดนี้เป็นการต้อนรับสงกรานต์
จ้ะ ปีใหม่ไทย
ใช่จ้ะโอเคขอบพระคุณมากๆค่ะแม่ฮีงรบกวนแค่นี้นะจ๊ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะและแนวทางความฝันของแม่ฮีงนะคะ สั้นๆแต่รู้สึกตื่นเต้นนะลุ้นมากแล้วก็เรื่องจริงที่คุณแม่นอนละเมอนะซึ่งก็ไม่เคยนอนละเมอมาก่อนเลยมันลุ้นตรงนี้แหละมันตื่นเต้นตรงนี้แหละนะก็อยากให้ทุกคนพิจารณาลองดูนะคะว่าจะยังไงเคยเจอไหมเหตุการณ์แบบนี้แต่มันก็ตื่นเต้นจริงๆนะคะมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วแม่ฮีงก็มาฝันเอาเกือบหวยจะออกแล้วเนี่ยอีกวันหนึ่งแล้วแม่ของแม่ฮีงก็มานอนละเมออีกมันเหมือนเอ่อมีอะไรบันดลจิตดลใจนะถ้าเป็นในทางความเชื่อของแต่ละคนน่ะก็เหมือนบอกใบ้แนวทางตัวเลขให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภกันในสงกรานต์นี้ล่ะคิดว่าอย่างนั้นนะหรือว่าใครคิดมากกว่านี้ก็วิเคราะห์มาได้นะคะ <coughs> แปดหกศูนย์กับหนึ่งศูนย์ห้าคิดว่ายังไงคะแต่อย่าลืมนะเอ่ออาจจะเป็นสามหกศูนย์ สามเก้าศูนย์หรือแปดเก้าศูนย์ไอหนึ่งศูนย์ห้าก็อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์ห้าเพราะหนึ่งคือเจ็ด เจ็ดก็คือหนึ่งนะคะไม่รู้ละเอาเป็นว่าดวงใครที่จะเจ๋งที่จะเฮงก็ขอให้ถูกกันนะคะมาลุ้นกันเลยแล้วก็ที่สำคัญทางช่องก็ขอกล่าวนะคะถึงพิธีสงกรานต์ที่จะถึงเรียกว่าเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยในช่วง กลางเดือนนี้ กลางเดือนเมษายนนี้นะคะ ประจำปี สองห้าหกแปด ก็ขอให้ทุกคนได้มีเงิน มีโชคมีลาภ ได้มีเงินกลับไปให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆ ขอให้ทุกคนสมหวัง ในการที่จะเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ ขอให้ทุกคนได้รางวัลกันเยอะๆ จะได้ไปหนึ่งใช้หนี้ สองไปให้พ่อแม่ได้ทำบุญ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนที่หวังไว้นะคะ ส่วนใครที่ทำงานเก็บเงินมาตลอดแล้ว มีเงินเยอะแยะที่พร้อมจะเอาไปให้เป็นของขวัญพ่อแม่ญาติพี่น้องเดินทางกลับบ้าน ก็ขอให้โชคดีนะคะ เพราะทุกคนก็ต้องเตรียมพร้อม เพื่ออาจจะได้โชคน้อยไป หรือว่ายังไม่ถึงดวง แต่เรามีเงินเก็บเอาไว้แล้ว ก็ขอให้โชคดี และก็เดินทางปลอดภัย ช่องกำไลชีวิตกำไรบุญ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ปีนี้เทศกาลสงกรานต์ก็คงจะมีแต่เรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับทุกคนทุกครอบครัว ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือคนอื่นๆ ที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทาง จะไปทำอะไรก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดี ปีใหม่สงกรานต์ ปีใหม่ไทย เป็นเทศกาลประเพณีที่ดี ก็ขอให้ได้ไปทำบุญกับญาติพี่น้อง มีความสุขสนุกสนาน ได้สังสรรค์กินข้าวกันพร้อมหน้าญาติพี่น้อง นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้คนไทยนะคะ ได้นึกถึงบุญคุณพ่อแม่ คือไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆ หรือช่วงเวลาใด ก็ขอให้ทุกคนรำลึกถึงพระคุณบิดามารดาไว้เสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่คอยปกป้องคุ้มครองตัวเราให้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวง แล้วก็เป็นสิ่งที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจให้ได้ทำดี เจอแต่เรื่องดีๆ ก็ฝากไว้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ